สวัสดีค่ะ พี่อิ๋มพรวลินทร์ อานแก้วนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของคนที่เป็นโรคไตระยะสุดท้ายก็คือระยะที่ห้า ซึ่งก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ตัวแฟนเองอะป้าก็รักษาที่เป็นโรคไตมาตลอดตั้งแต่ระยะเริ่มแรกมาจนถึงขั้นที่ต้องฟอกไตนะคะ แต่ทีเนี้ยอาการมันไม่ได้ดีขึ้น มันมีแต่ทรุดลงไปทุกวันจนกระทั่งถึงระยะที่ห้าก็คือไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะตอนก่อนที่จะมาถึงระยะสุดท้ายนี้อาการของแกน่ะเดินก็แทบจะไม่ไหว ข้าวก็กินไม่ได้ นอนก็นอนไม่หลับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ทรมานมากๆเลย โอกาสที่จะฟื้นขึ้นมาเนี่ยเรามองไม่เห็นเลย จนกระทั่งคุณหมอนัดนะคะ นัดที่จะไปเจาะที่คอ เพราะว่าไตมันทำงานไม่ได้แล้วก็ต้องฟอกเลือดนะคะ เนี่ยค่ะ รอยตรงนี้เอาออกไปแล้วค่ะ หลังจากที่ฟอกไปแล้วสักระยะหนึ่งก็ประมาณ สามสี่ เดือนนะคะเนาะ หลังจากนั้นก็มีโรคแทรกขึ้นมาอีก
โรคหัวใจ
ค่ะ
หัวใจตีบ
เป็นเป็นโรคหัวใจเส้นเลือดหัวใจตีบ ก็ต้องทำบอลลูน ก็ต้องทำบอลลูน เพราะอาการที่เป็นก็คือมันน็อกอยู่ดีๆก็เหงื่อออกท่วมตัวเลยหายใจไม่อิ่ม
หายใจไม่ออก
นอนไม่ได้อะไรไม่ได้ โคตรทรมานเลย เพราะกลางคืนแกก็นอนไม่ได้ แล้วก็อาการที่น็อกนี่ก็คือจะเป็นช่วงวันศุกร์ แล้วเสาร์อาทิตย์คุณหมอท่านก็ไม่ได้ว่าอยู่ประจำโรงพยาบาลใช่ไหมคะ เวลาที่จะไปฟอก ถ้าเหงื่อออกอาการเหนื่อย เขาก็จะถามเลย
เขาไม่ให้ฟอก
เขาไม่ให้ฟอกค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลยเข้าไป search ดูใน Google ว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหน เพราะว่าลำพังกินแต่ยาของโรงพยาบาล เราคิดว่าอาการการของของป้าไม่ดีขึ้น
ไม่อยู่
มันมีแต่ทรุดลงทุกวันทุกวัน เพราะฉะนั้นก็เลย search เข้าไปดูว่ามีผลิตภัณฑ์ยี่ห้อไหนบ้าง ที่เข้าไปช่วยฟื้นฟูในเรื่องของคนที่เป็นโรคไตระยะที่ห้าเนี้ยค่ะ ก็พอดีไปเจอยี่ห้อเจลพัทเนี่ย หลังจากนั้นก็เลยได้กินนะคะ ป้าก็ได้กินเจลพัทนี่มาเรื่อยๆ พร้อมกับตัว umi เนี่ยค่ะ ตัว umi แล้วก็ตัวฮาร์ปนะคะ หลังจากนั้นป้าก็ดีขึ้นเป็นลำดับ
กินได้ เดือนกว่ามั้งสองสามอาทิตย์นึงนะ
ค่ะ
ก็หายมันมีแรงเหมือนคนไม่เป็นโรคเลย
ภาพดีขึ้น
สุขภาพ ดีกว่าเดิมเยอะ
ค่ะ
นอนเนินสบาย ไม่ต้องนั่งหลับแล้วใช้นอนราบได้เลยสบายเลย
ค่ะ ต้องขอขอบคุณบริษัทเจลพัทหวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่เป็นโรคไตกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
วิธีที่ดีที่สุดที่ผมค้นพบ อยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า umi umi มีส่วนผสมต่างๆ จากสารสกัดสาหร่ายทะเล เรียกว่าฟูคอยแดน ฟูคอยแดนมีประโยชน์มากมาย ที่ช่วยเสริมสร้างร่างกายของคุณ ช่วยควบคุมระดับภูมิคุ้มกัน ตอนนี้มาทำงานได้สองทาง ความเจ็บป่วยบางอย่างปัญหาบางอย่างที่เรามี เป็นเพราะระบบภูมิคุ้มกันของเรามีปฏิกิริยารุนแรงเกินไป มันเพิ่มสูงเกินไป ฟูคอยแดนช่วยในการปรับระดับภูมิคุ้มกันนั้นให้กลับมาเป็นปกติได้ บางครั้งระบบภูมิคุ้มกันต่ำเกินไป และเรารู้สึกไม่สบาย มันจะช่วยปรับระดับภูมิคุ้มกันให้กลับมาสูงขึ้น ช่วยควบคุมให้เป็นในแบบที่ควรจะเป็น ประโยชน์อย่างอื่นที่เราเห็นจากฟูคอยแดน คือการทำให้เกิดการต่อต้านการอักเสบ มันช่วยบำรุงร่างกายเมื่อเราป่วย เราพบการอักเสบเกิดขึ้นทั่วร่างกาย เพื่อลดการอักเสบนั้น ฟูคอยแดนเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยทำให้ดีขึ้นได้ และร่างกายของคุณก็จะรักษาตัวเอง มันช่วยให้คนนอนหลับได้ดีขึ้น มันช่วยในเรื่องการย่อยอาหารและสุขภาพของลำไส้ มีประโยชน์มากมายที่ได้จากฟูคอยแดน เมื่อคุณรวมสิ่งนี้กับน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลซึ่งจะช่วยสนับสนุนการทำงานของฟูคอยแดน เมื่อคุณใส่ทุกอย่างลงไปในเจล เทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจล คุณจะได้ผลิตภัณฑ์อันทรงพลัง เทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลทำจากหลักพื้นฐานของโพลีแซคคาไรด์ ฟูคอยแดนเองก็เป็นโพลีแซคคาไรด์ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อพวกมันเข้าไปสู่ร่างกาย ร่างกายของคุณจะสามารถดูดซับได้อย่างรวดเร็ว อย่างมีประสิทธิภาพรับเข้าไปในระบบของคุณ และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนั้น ช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ช่วยป้องกันคุณให้ห่างไกลจากการป่วย umiเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยม ทุกคนควรจะลองมัน นี่คือผลิตภัณฑ์ที่คุณควรจะทานมันเข้าไปในทุกวัน